นะครับก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการทดสอบลูกกระสุนหัวแฉกนะครับ ที่ผมทำการผ่านะครับผ่าให้มันสี่แฉก เดี๋ยวให้ FC ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โดยการทดสอบจะทดสอบกับลูกทุเรียนนะครับ ลูกทุเรียนหมอนทองนะครับ Let's go.
นะครับก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะครับ ผมจะมาทำ FC บอกว่าเจาะแบบนี้นะครับ ผมจะยิงด้วยกันสองลูก ยิงลูกเจาะโดยที่ไม่ทำการ ไอ้เซาะร่องนะครับโดยที่ไม่ผ่าแหวกนะครับนี่เราผ่าให้มันเป็นแฉก FC บอกว่าอาจารย์ครับผ่าให้มันเป็นแฉกหน่อย เดี๋ยวจัดให้นะครับ จัดให้ตัวนี้ไม่ผ่านะครับ จะยิงนัดนี้ก่อน แล้วก็จะยิงนัดตัวนี้ เดี๋ยวจะยิงกับลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปนะครับ ยิงกับลูกทุเรียน อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาว่าเปลี่ยนลูกนะครับ แต่ยิงกับลูกหัวรูแบบนี้ก่อน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ เอาแมกกาซีนตัวนี้ออก เก็บไว้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ให้ FC ดูนะครับ เดี๋ยวให้มือกล้องมาถ่ายข้างหลังก็ได้ครับ ข้างๆตรงนี้ก็ได้พี่ให้มันเห็นลูกทุเรียนด้วย
โอเค
เดี๋ยวจะยิงลูกข้างบนก่อนนะครับ อันนี้คือนัดแรกนะครับ นัดแรก
เก้าเลย
นัดแรกนะเราเคลียร์ปืนครับ อันนี้ลูกธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปตรวจเป้าก่อนนะครับ ตรวจเป้า นี่ก็คือรูเข้านะครับ อันนี้รูเข้า ฝั่งนี้รูออก นี่ครับรูออก นี่ครับรูออก รูออกนี่ก็จะไม่ได้ ฉีกเหมือนกันครับ แต่แผลไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะยิงนัดที่สอง อันนี้เราวางไว้ก่อน นี่ก็จะมาทำการเทสลูกที่สองนะครับ ลูกที่สอง ลูกกระสุนหัวแฉกนะครับ เป็นสี่แฉกนะครับ มาลองดูว่าประสิทธิภาพมันจะ ดีไหมครับนี่ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะยิงนัดข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ยิงลูกข้างบน โอ้ โอเคนะครับเคลียร์ปืน ก่อนครับ อุ้ยอันนี้นัดเข้านะครับ อันนี้รูเข้านะครับรูเข้านี่เป็น จุ่มเป็นแฉกเข้าไปเลยนะครับ นี่รูออกนะครับ นี่อันนี้สุดยอดนะครับ อันนี้จะเทียบกับลูกแรกลูกแรกไม่เป็นไรนะครับลูกแรกเข้านิดเดียว อันนี้ลูกแรกอันนี้ลูกนี้นะครับลูกนี้จะฉีกออกเลย โอเคนะครับต่อไปจะทดสอบอีกลูกหนึ่งนะครับทดสอบลูกกระสุนหัวรูนะครับ หัวรูของ ไอ้
นี่
นี่นะครับ นี่หัวรูมาตรฐานนะครับจะยิงทดสอบให้ดู เดี๋ยวยิงลูกนี้นะครับยิงลูกทุเรียนลูกนี้นะครับ
โอ้โห
นี่ครับ <laughs> เชียร์ปืนนะครับเดี๋ยวให้ท่านมือตากล้องนะครับตากล้องไปตรวจ เป้านะครับ ไหนลูกไหนลูกนี้ลูกนี้ โอ้ยเข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้ อันนี้แตกออกหมดนะครับ นี่แตกออกหมดเลย เอา นี่นะครับ สุดยอดนะครับลูกนี้นี่ดูไม้ก่อนดูไม้ก่อน
โอ้ยไม้ปากตังเลย
นะครับไม้ก็ออกหมดนี่ดูนะครับนี่
เฮ้ยต้องดู slow motion อย่างสวยเลยเดี๋ยว
โอเคนะครับขอบคุณพี่ FC ทุกคนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกับปืน CZ P14 นะครับ CZ P14 NATO นะครับ NATO เดี๋ยวจะลองลูกกระสุนจริงนะครับหัวธรรมดา จะลองยิงตรงกลางนะครับ ยิงตรงขั้วกลางมันนะครับผ่ากลางของลูกทุเรียน
ลูกบนเหรอ
ยิงลูกบนนะครับ โอ้ศูนย์เบี้ยวหมดเลย
ลื่น
ตากล้องลื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเป้านะครับน่าจะขึ้นบนอยู่ว่ะ โอ้ย
มันเข้า
โดนตรงนี้นะครับ
มันก็ได้อยู่
โดนตรงนี้ มาทะลุตรงนี้ โอ้แรงแรงอยู่ โอเคนะครับสุดยอดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ นะครับต่อไปเราจะทดสอบด้วย CZ นะครับ CZ P14 นะครับยิงลูกทุเรียนให้ดูนะครับ โดนไหมโดนครับเข้าตรงกลาง โอเคนะครับ โอเคเคลียร์ปืนครับ อันนี้ยิงกับลูกหัวธรรมดานะครับ
หัวธรรมดา
ยิงกับลูกหัวธรรมดา เดี๋ยวให้ นี่นะครับลูกที่เรายิงนะครับลูกที่ทำเองนะครับ นี่เรายิงผ่าไปนะครับนี่สะเก็ดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่พี่ เอาให้ FC ดูกัน
มันมาแตกในเลย
นี่นะครับ มันมาแตกตรงนี้นะครับแตกข้างใน มีอีกไหม นี่นะครับเดี๋ยวน้องให้ดู นี่มันมีหัวมันอยู่นะครับ หัว
ดีติดพระเล่นะ
นี่นะครับ เพราะว่าสงสัยนะครับยิงกับพี่เมื่อกี้นะครับสงสัยว่าเราไปขุดในดินมันเห็นแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะอยู่ข้างในนะครับ ลูกกระสุนมันก็จะยิงเข้าฝั่งนี้ แล้วก็มาตีฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ พี่ลองผ่าอีกนี่เห็นอีกไหม เห็นสองอัน
ลองเอาหัวที่ติดดินที่เราขุดอันแรกนะให้เปรียบเทียบให้ดู
อันนี้หัว
เดี๋ยวบ้าง
นี่ครับลูกนัดแรก
ก็ตั้งบนนี่
นี่นัดแรก
หัวมัน สวยมาก
หัวนัดแรก นี่นะครับมันจะเป็นกีบแบบนี้
กลีบนี่มาแตกอยู่นี่ ในเศษเมื่อกี้